ว้าวเลยสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศการไปงานแต่งที่บนดอยนะคะ เราสามคนก็จะนั่งกระบะไปนะคะ ทุกคนระหว่างทางเราก็จะแวะเที่ยวสวนสนบ่อแก้วด้วยนะคะ แวะถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็เดินทางไปต่อ และช่วงเวลาที่สำคัญก็คือ เราก็เดินทางขึ้นดอยจ้าฝุ่นก็คือเยอะมากๆเลยฝุ่นเยอะไม่เยอะให้ดูจากต้นไม้ข้างทางนะคะ ทุกคนก็คือแดงไปหมด แต่แต่แต่บรรยากาศก็คือดีมากๆ ท้องฟ้าก็คือสดใสเลยจ้านั้นก็พักกินข้าวที่บ้านพี่เขากินข้าวเสร็จก็เดินทางต่ออีกนิดหน่อยก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะนอนกางเต็นท์อยู่ข้างนอกนะคะ มางานแต่งยังไงให้เหมือนมาเที่ยวนะคะ ทุกคนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปทำกับข้าวกินอาหารเย็นกันนะคะ ทุกคนและเราก็ปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานที่สำคัญแล้วก็มีข้าวหลามด้วยนะจ๊ะทุกคนพอเย็นมานี่ก็คืออากาศหนาวมากๆเลยค่ะ ทุกคนเราต้องผิงไฟแล้วก็มีผ้าห่มแปลกๆที่กันหนาวได้นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าดีมากๆเลยจ้าและเป็นคืนที่ดาวเต็มฟ้าเลยทุกคนพอถึงเวลาเข้านอนเราก็ไปนอนในเต็นท์เลยจ้าทุกคนจะบอกว่าเป็นคืนที่สนุกมากๆเลยเป็นการนอนเต็นท์ครั้งแรกของเรานะคะ ทุกคนอากาศที่นู่นก็จะประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง องศานะคะ ทุกคนในกลางคืนก็คือหนาวมากๆ และเช้ามาก็คือสดใสมีทะเลหมอกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่เป็นทริปที่สนุกมากๆเลยค่ะ ตัวไปก่อนบ๊ายบาย